มีเก้าอี้ติ่งด้วยแหละ มีเก้าอี้ติ่งด้วยนะ มีเก้าอี้ติ่งที่มันประเจิดประเจ้อเปล่าเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มี
แฮดไว้
คุณ อาคามาโตะ มีคุณ โอคามาโตะ เวอร์เยอะไปเปล่า
ใจเย็นพี่เจมส์
พูดพูดกับเขาสิ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Happy Happy Flight นะ ไม่ได้ไปพวกพี่มีธุระธุระอีกแล้ว พวกพี่มีธุระ
ยังซื้อของไม่เสร็จ
เจมส์พรุ่งนี้มารับพี่ด้วยนะ คือพวกพี่ยังยังมีธุระกันอยู่ ลืมของไว้เวียดนาม
เอา
เราด้วยได้ไหม เจมส์เจมส์ไปรอเราที่เวียดนามได้ไหม
ได้
ได้ด้วย โอเค
แต่ทำเพื่อส่วนรวมไง
เราเราก็ถ่ายได้ใช่ไหม เราก็ถ่ายได้ใช่ไหม เปลี่ยนชุดแล้วไง เราเปลี่ยนชุด เราเนียนเราเปลี่ยนชุด ป้าเปิ้ลเดี๋ยวเดี๋ยวมองแล้วป้าเปิ้ลแบบอะไรป้า ช่วงนี้คนไข้ป้าเขาเยอะ ได้นะ ได้นะ
ได้ไหม
ได้ดีเจมร้องดังๆไง
ก็เลยค่ะ
เดี๋ยวหนูเปิดให้ทีเดียว
จะไม่เห็นหน้าพี่หนุ่ม โหยหาความรักความเมตตาเลยอะ
โหยหาความรักความเมตตามองตาปิดๆดูเร็วมาก เดี๋ยวพี่เอาโทรศัพท์ตัวเองไปแต่แฟนคลับญี่ปุ่นถ่ายแล้วน้องไม่มองแล้ว มองแรงนิดนึงก็ไม่เป็นไร เร็วไหมเราถูกค่ะ เพราะว่าเขาใส่กัน เซ็ตมาแล้ว ไม่ใช่เวลาเขาจะถ่ายเองแคปจะได้ไม่บัง
อ๋อจะได้ไม่บังหน้า
เยอะ ขอลองได้ไหมว่ามันเป็นยังไง อย่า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 อ๋อดีแล้ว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 โอเคน่ารักมาก
ถอดทำไมล่ะน่ารักออกดีแล้วดีแล้ว อ่ะพี่ดาวลองพี่ดาวลอง
พี่ดาวคน โอเค อุ้ย เอาของวางไหม
อ่ะเริ่มเริ่ม
เอาของวางไหมอ่ะ
เริ่มเริ่ม
เอาเริ่มเริ่มเลย ให้ ญี่ปุ่น ทำไมต้องใส่เต็มตัว Why
โอ
ถ่ายเจมค้นเดียวใช่ไหมเต็มตัวใช่ไหมนี่นี่คือความหมายของเจม
คือยังไง ใช่
ไม่ขอโทษกล้องเก็บพี่ดาวไม่ไม่ได้จริงว่ะ ไม่ต้องนอนห้องเดียวกันเลยนะ
เจมส์
ไปไป
ถ่ายรูป เอฟ ซี แฟนคลับ
จะรีบเปิด จะรีบไปแล้ว
เข้าฝั่ง
ไปก็ได้ไหม
ไป ไปไป
หมาที่ไม่แน่ใจตัวเองคือหมา
แป๊บแป๊บ
หมาใช่ปะ
กล้องไหนเอากล้องเดียว
กล้องเดียวกล้องเดียวกล้องเดียว
มันเป็นกล้องพี่บูนั่นเอง ใช่ใช่
ไปเลยนะ
อวตาร
อ่ะเก้าเก้า
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้มา
สองเก้า
เตอร์เตอร์มาหนึ่งสอง
คุณหญิงคุณนาย
ไหนใครเป็นคนญี่ปุ่นบ้าง
คนอะไรซื้อกระเป๋าที่ห้าใบ ปลาดาว รวยล้มละลายล้มละลายตั้งแต่วันแรกแล้วเจมพรุ่งนี้พี่ปล่อยกู้บ้างนะ
ล้มละลายแล้วหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไม่มีตังค์จากขอเลย
เออ
ได้ไหมอ่ะ
เอากล้องไหน
กล้องกล้องกล้องพี่เดียไปเลยกล้องเดียว กล้องกล้องนี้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  อย่างนี้อย่างนี้ได้ปะ
ฮะ
ฮิปเตอร์
ฮัตเตอร์
เอาไม่ได้ไงเป็นฮิปเตอร์
ดูในแบบหนึ่งสองสาม
ด้วย เออ
โอเค
นี่เขาถ่ายแบบอยู่
ได้
เห็นทั้งตัวจริงเหรอ
เห็นทั้งตัวเลย เหรอวะ
เฮ้ย กล้อง
ไม่ค่ะ
ไหนคะ กล้องไหม
อันนี้ค่ะ ไม่ยัง ใส่เข้าไปก่อนรูปหนึ่งค่ะ
ตรงนี้หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว พี่เลกอดน้องยังกอดน้องยัง กอดน้องด้วยโอ้นั่นแหละ ครับ วิน่ารักอ่ะ ด้วยกอดด้วย
พี่โสทางนี้
ตกลงรถเอาไง
พี่โสทางนี้
เดี๋ยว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 ค่อย
ก่อนเลยไหมคะเดี๋ยว พอดีจะได้ใช้กล้องเดียวจบๆไปเลยได้ไหมแป๊บเดียวนะ
ให้หยิบให้พี่เตยด้วยดิหนึ่งสองสาม
นิสัยดี
หมดแล้วจ้ะ มาเดี๋ยวเราเราเราต้องแป๊บนึง
มา
อ่าหนึ่งสองสาม
นี่มานี่แต่ขอ
โอเค
พี่เจมส์ค่ะ ถ่าย
ไม่
ถ่ายยังไม่ได้ถ่าย
One two three.
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้อง ก็ยังได้ใช้ได้อยู่ค่ะ
อะไรอ่ะ ตรงไหนตรงไหน ได้ค่ะได้ค่ะ อันนี้ก็ไปแล้วนะกลับ รถไฟ